สวัสดีครับเบียบช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ตามไม่ทันเลยอ่ะ โอ้ ดูผมเหยียบตั้งแปดสิบแล้วนี่ ยังตามสมบัติย่าไม่ทันเลย <laughs> อยู่วันนี้เราจะออกเดินทางไป ช่วยเหลือ เอ่อ อาจารย์ชู <laughs> ไม่มีรถวิ่ง เอ้ยมีรถวิ่งแต่ว่า เอ่อแรคโครอ โอ้เหยียบแปดสิบแล้วยังตามไม่ทันเลย ด่วนจัด รถด่วนด้วยนี่ <laughs> รถด่วน นิ่งหน่องสายด่วน พี่หน่อง <coughs> ขนปั๊มลมไปด้วยเลยครับเนี่ย ตอนแรกว่าจะไปเจ็ดโมง อันนี้มันรออีก แปดโมง <laughs> เมื่อวาน บอกอาจารย์ชูว่าจะมาเจ็ดโมง อันนี้แปดโมงแล้วครับ ขับไวจัดอะแป๊บเดียวถึงแน่นอนขับแบบนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่ไม่ถึงหรอก ประมาณยี่สิบนาทีนะ จากนี่ไปโนนเจริญประมาณสิบสองกิโล แล้วก็จากโนนเจริญไปที่นั้นอีกหนึ่งกิโลเป็นสิบสาม ประมาณสิบกว่านาทีก็ถึงแล้วครับ ยี่สิบนาทีนะ วันนี้อัดน้ำมันมาเต็มถังเลยครับ อ๋อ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  อ๋อเปิดประตูทำไมหนู โอ้ โอ้ เหยียบไม่กลัวน้ำมันหมดเลย <laughs> นี่ครับ อัดมาเต็มถังเลยครับ เต็มถัง สามพันนะ ประมาณสามพันเต็มถัง ก็ถือว่าผมว่าก็ ไม่เยอะนะ หรือว่าน้ำมันมันถูกลง ไม่ถูกหรอก แต่ว่าเติมประมาณเต็มถังมันจะวิ่งได้ประมาณสามวัน ประมาณสามวันนะครับ เต็มถัง โอ้ย เปื้อนน้ำอีกแล้วมั้งนี่รถนี่ เช็ดมาอย่างดี เจอถนนลาดน้ำ อื้อหือ เจ็บใจเลย โอ้โห ดูครับ ดีนะผมไม่ได้ล้างรถ ถ้าล้างรถนี่เสียใจเลยครับ เปื้อนน้ำ โอ้ ไปไวเกินลูกพี่รอผมด้วย รถผมตามไม่ทันเนี่ยโอ้ยเนาะ ขับหกสิบโอ้เปลืองน้ำมัน เหยียบเยอะเปลืองน้ำมัน โอ้วิ่งตั้งแปดสิบ ได้ ไม่ได้เป่ากองนะครับเนี่ยผมว่าจะเป่ากองก็ไม่ได้เป่าเดี๋ยวค่อยเป่าพรุ่งนี้นะเพราะว่ารถผมมันฝุ่นมันไม่เยอะอยู่แล้วครับวิ่งได้สองวันนะครับ สองวันก็เท่ากับหนึ่งวันของรถ ที่มีบางฝุ่นใหญ่ๆ อ้าวเดี๋ยวเราไปเจอกันทางเข้าบ่อครับ โอ้ ถึงตำบลแล้วครับตำบลโนนเจริญนะครับตรงนี้ อ๋อ โอ้ปั๊มลมซิ่งก็มา สบายเลยอยู่ในตำบลมีอะไรกิน <laughs> นี่ของกินเยอะครับวิ่งอยู่แถวนี้โอ้ดูไป โอ้ เขาด่าระวังเด้อ <laughs> จันน้องระวังเด้อ ผมเข็ดแล้วผมไม่กล้าวิ่งเร็วในหมู่บ้าน ว้าฝุ่นตลบเลย ใจเย็นลูกพี่ถึงก็ถึงเท่ากัน ขับเร็วขับช้าถึงเท่ากัน ไปแบบเนิบๆดีกว่าครับป้องกันไว้ก่อนนะ ถ้าเราไปเร็วตอนนี้เวลาเราวิ่งงานผ่านมันจะซวยเอานะครับ น่าจะวิ่งผ่านนี่แหละเนี่ยวิ่งผ่านหมู่บ้านตรงนี้เลยนะครับ อันตรายวิ่งผ่านหมู่บ้านนี่อย่างแรกเลยครับ ชาวบ้านครับ เราไม่ควรขับรถเร็วในหมู่บ้าน อย่างที่สองฝุ่นครับ ร้องเรียนแน่นอนฝุ่น สามเสียงรบกวน แต่น่าจะไม่มีปัญหาหรอกเรื่องเสียงเพราะว่ารถไม่มีท่อดังเลยครับ อู้ บ้านนี้ยังสวยเลยอ่ะ อ่า กี่ล้านเนาะนี่ อยากได้ น่าจะวิ่งผ่านหมู่บ้านจริงๆแหละดูเพราะว่าเมื่อคืนคุยกันแล้ว น่าจะผ่านนะครับน่าจะผ่านบ้านตรงนี้ วันหนึ่งเอาสักยี่สิบสามสิบเที่ยวก็พอแล้วครับ ยี่สิบเที่ยวก็อยู่ได้แล้วมั้ง ยี่สิบเที่ยว น้ำมันพันหนึ่ง โอ้ไปหายเลยวะท่านผู้ชม ตามไม่ทันเลย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เฮ้ยมันใช่ซอยนี้ไหมเนี่ย ลูกพี่ ถูกซอยเปล่า <laughs> เฮ้ยแต่ผมว่ารถดำเร็วแน่นอนเลยเนี่ย สิบล้อเขาว่าสิบล้อวิ่งมันไม่เร็วเท่ารถดำนะ แต่ผมว่ารถดำเร็วแต่จำนวนดินน่ะจะได้น้อยกว่าแต่ละเที่ยว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ประมาณไปกลับประมาณแปดกิโลมั้งเนี่ย โอ้โหดูกิ่งไม้ ทรมานจิตใจเหลือเกิน เจอกิ่งไม้แบบนี้มันช่างทรมานจิตใจ เอื้อ โอ้ ถึงเรียบร้อย
パーキング。